สวัสดีครับอยู่กับงานติดตั้งจอ Android KANZEN นะครับในรถยนต์ Subaru XV นะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็วิทยุก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ โดยหลักๆนะครับ ก็จะมีสังเกตดูขอบแอร์เงินกับขอบดำนะครับ ตัวนี้เป็นขอบแอร์บอลนะครับเงิน มาดูนะครับจอ Android KANZEN เนี่ยมันดียังไง คือหน้าจอเนี่ยคมชัดแน่นอนนะฮะเป็นระบบ QLED อยู่แล้วนะครับ คมชัดนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่น แรม 8 ROM 128 ด้วยนะครับ ดูใกล้ๆเดี๋ยวให้ซูมใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ CPU นะครับ Octa Core นะครับ 1.8 GHz แรม 8 ROM 128 นี่ครับ นี่หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ เป็นจอ QLED ชัดใสเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแผ่นฟิล์มอีกหนึ่งแผ่นนะฮะ ที่ยังไม่ได้ถอดออก ถ้าถอดออกนี่จะชัดยิ่งกว่านี้นะครับ มาดูความสามารถของตัวมันฮะ แอปนี้นะฮะเนี่ยลากย้ายมาได้นะครับ เราอยากจะเอาแอปอะไรออกมานะครับ ก็ย้ายออกมานะครับ เอา Netflix ออกมาอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับ เอา Google Map ไปไว้ ลบออกก่อนนะครับ Google Map เราใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ให้เป็น Google Map นี่นะครับ ไปเอา Disney Plus ออกมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดี YouTube ไม่มีโฆษณานะครับมาดูเปิด YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ อนุญาตให้มันหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีโฆษณาเนี่ยฮะ การประมวลผลแรม 8 นี่ก็ปืดปาดปืดปาดเลยนะฮะ คลิกปุ๊บมาปั๊บ คลิกปุ๊บมาปั๊บนะครับ ระบบเสียงไม่ต้องห่วงครับผม ตัวนี้เสียงดีนะครับ มี DSP ในตัว เพิ่มเสียงลดเสียงครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เน็กได้ปกติ แบ็กกลับมานะครับ มาดู Google Map นะฮะ Google Map นะครับ ข้ามไป รับสัญญาณดาวเทียมนะฮะ เร็วมากนะครับ เดี๋ยวเรา ไปตั้งค่าภาษาหน่อยนึงนะครับ ภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ เวลาคำสั่งเสียงมา ก็จะได้เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ โอ้โห เร็วมากนะครับ ไปแฟชั่นไอแลนด์ โอเค รับทราบนะครับ มันก็จะหน่อย
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอยหมู่บ้านมโนรมย์ 4 ซอยเลียบคลอง 2 19
ก็เปิด2แอป2หน้าต่างพร้อมกัน นี่ก็เปิด YouTube Map นี่นะครับ ไม่มีอืดนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนกล้องมองหลังนะครับ นี่กล้องมองหลังนะครับ ยกเลิก2หน้าจอนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนต่อมาเรามาดูในส่วนของ Apple CarPlay กันนะครับส่วนต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของ Apple CarPlay เราก็จะเข้าโหมดของ CarLink ตัวนี้นะครับก็คือนำหน้าจอมือถือ iPhone นะฮะขึ้นจอ รถยนต์แบบไร้สายนะฮะมันก็จะจำเกี่ยวกับโทรศัพท์ ที่แอปที่อยู่ในโทรศัพท์ตัวนี้นะฮะมันก็จะขึ้นหน้าจอให้หมดเลยอย่างเช่น Google Map เนี่ยเราจะค้นหานะครับปกติผมจะเมมบ้านเมมที่ทำงานไว้นะครับโดยหลักๆนะครับเราก็กดไปที่บ้านเนี่ยมันก็นำทางกลับบ้านให้เลยนะครับผม นี่ก็เริ่มได้เลยนะครับนำทางกลับบ้านเห็นไหมฮะ ภาพสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ออก มาหน้าต่อไปนะครับก็จะเป็น FM Radio นะครับผมชอบฟังเพลงเกี่ยวกับเพื่อชีวิตนะครับผมก็นี่ เนี่ย
แต่ไม่มีเลยหรือลืม
ไม่ต้องใช้เน็ตฮะมันใช้เน็ตจากตัว iPhone เข้าไปนะฮะ กดนำทางไปด้วยนะครับแล้วก็ฟังเพลงไปด้วย นี่กล้องมองหลังนะครับ มันก็จะเบาเสียงให้นิดนึงนะฮะเวลาเรา ถอยนะครับ ครับทีนี้เราก็ กดดีเดินหน้าไปนะฮะ ฟังเพลงไปด้วยนะฮะดูแผนที่นำทางไปด้วย นี่เป็นของ Apple CarPlay นะครับผม